ที่นี่คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สวยที่สุดในยุโรป หมู่บ้านที่เป็นดังภาพวาด และภาพในฝันของใครหลายๆคน หมู่บ้านแห่งนี้มีทะเลสาบที่งดงาม อยู่ท่ามกลางหุบเขา เราเชื่อว่าทุกๆคนที่ได้มาสัมผัสจะหลงรักในธรรมชาติและความงดงามของที่นี่ และที่นี่ก็คือ Gosau ประเทศออสเตรีย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ที่ St.wolfgang นะคะ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับ Hallstatt นะ ก็จะมีทะเลสาบเหมือนกันนะ แต่ว่าคนก็จะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็หมายถึงว่าองค์ประกอบของตรงที่มาอยู่เนี่ยมันก็แบบอาจจะแบบไม่ได้แบบเป๊ะเหมือนกับที่ Hallstatt นะ ที่มีแบบมีโบสถ์มีแบบ ต้นไม้เลื้อยมีแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นตรงนี้นะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่สงบสงบนะ เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
ที่เมืองแห่งนี้นะครับก็จะมีท่าเรืออยู่ด้วย ซึ่งท่าเรือแห่งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนั่งเรือไปชมความงามของทะเลสาบวูฟกัง แม้แต่กระทั่งสามารถที่นั่งเรือจากที่นี่ไปยัง Hallstatt ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ เดินผ่านมานะก็จะมีร้าน souvenir แล้วก็ของขายของเขาเนาะก็แบบร้านนี้ก็แปลกดีเป็นตุ๊กตาแบบ แต่เป็นแบบเด็กหนาวไงก็มีหลายๆคอลเลกชันนะน่ารักดีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ฝั่งต่อมานะอันนี้เราก็ชอบนะก็คือเริ่มใกล้คริสต์มาสแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นของตกแต่งแบบสไตล์คริสต์มาสนะอันนี้ก็จะแบบเป็นตุ๊กตาเนาะแต่ว่าแถวบ้านเราก็มีขายนะ ในแบบห้างที่แบบไม่แพงนะก็จะมีคล้ายๆแบบเนี้ยแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นลวดลายแบบ ที่เป็น snow แบบเขาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะก็จะมีร้านแบบขายของเนอะแล้วก็มีโซนที่เป็นบ้านพักเป็นโรงแรมนะก็อันเนี้ยข้างหลังเราอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เนาะคล้ายๆแบบการ ดีไซน์ในประมาณนั้นเลยมีแบบปลูกต้นไม้ออกมาตรงระเบียงอะไรเงี้ยนะแล้วก็บางตำแหน่งก็จะแบบเหมือนกับเยอรมันสินค้าที่ขายก็คือเหมือนแบบคล้ายๆกับทั้งสวิตและเยอรมันมาผสมผสมกันเลยนะคะ ค่ะตรงริมทะเลนะก็มีแบบที่ให้นั่งแบบนอนอาบแดดโยกๆแบบเนี้ยนะ แล้วก็ <laughs> เป็นวิวทะเลสาบที่ตรงนี้ไม่มีรั้วกั้นนะ เหมือนจะแบบเป็นกึ่งๆท่าเรือนิดๆนะคะ ก็เป็นอีก location หนึ่งที่ก็ chill อะแต่ สำหรับฝรั่งเนี่ยอาจจะชอบมากนะแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันรับแดดเต็มๆเลยนะคะ ค่ะเราเข้ามาอยู่ใน St.wolfgang นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์หลักของที่นี่นะ ก็จริงๆแล้วก็ข้างนอกก็จะดูเรียบๆนะ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ข้างในก็โอเคนะ ก็อาจจะใหญ่ดูดีกว่าบางโบสถ์ที่เราเคยเข้ามานะครับ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจาก St.wolfgang แล้วนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยห่างจาก Hallstatt ไม่ถึง 20 นาที ถ้าใครมาเที่ยว Hallstatt ก็แวะมาเดินเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะ ก็น่ารักแล้วก็สงบกว่า Hallstatt เยอะนะคะ ค่ะเรามาอยู่ที่ Gosau แล้วนะคะ ซึ่งนี่ก็คือ Gosauseen นะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบอันนึงที่อยู่ใกล้ๆกับ Hallstatt เนาะก็ หลังๆเนี่ยก็มีคนมาที่นี่กันเยอะขึ้นนะคะ ด้วยความที่มันเงียบสงบแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติและสำหรับคนที่ชอบเดิน trekking นะก็สามารถ มาเดินที่นี่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามนะก็ทะเลสาบนี้เกิดจากการละลายของน้ำแข็งบนยอดเขานะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากมีตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีทางที่ขึ้นไปบนยอดเขาเนอะบางถ้าช่วงหน้าหนาวเขาจะไปเล่นสกีกันนะคะ แต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมาปิกนิกมาพักผ่อนกันบริเวณริมทะเลสาบ ปกตินะคะที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปนะเพื่อที่จะให้มีเงาสะท้อนของภูเขานะกับลงในน้ำนะคะ แต่ว่าต้องอาศัยแบบแดดช่วยนะ ตอนนี้เรามา เริ่มพระอาทิตย์เริ่มแบบ ตกใต้ภูเขานะมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ ถ่ายก็จะเห็นเท่าที่ได้ประมาณหนึ่งนะอาจจะไม่สวยเท่ากับตอนเช้านะคะ ค่ะสำหรับที่พักของเราที่ Gosau ในคืนนี้นะคะ เราพักที่บ้านหลังนี้นะ ก็อายุ 400 กว่าปีแล้วนะคะ ก็เป็นมรดกตกทอดมาเรื่อยๆนะของเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็เปิดให้เช่านะ ก็เป็นบ้านแบบบนเนินแบบสไตล์แบบโบราณเลยอะก็เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องรับแขกใหญ่นะคะ แล้วก็มีพวกโซฟา มี นะเตาผิงอะไรอย่างนี้นะแบบโบราณเลยทุกคน นะใช้ไม้จริง นะแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นะก็ เป็นแบบมี shower แล้วก็มี toilet นะคะ มี อ่างแล้วก็พวก hair dryer อะไรอย่างนี้เขาก็มีอุปกรณ์พวกครีมอาบน้ำให้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่ซักผ้าอบผ้าและอันนี้ก็คือห้องซาวน่า เดี๋ยวเราไปดูอีก wing หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งเขาก็มีอุปกรณ์ให้เราเยอะมากเลย นะคะ ตามมาเลยค่ะ นะก็นะ มีเตาแก๊สแบบโบราณเตาบาร์บีคิวเนาะมีเครื่องล้างจานนะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆ น้ำมันให้นะ มีเครื่องทำกาแฟนะ เครื่องต้มกาต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็โต๊ะทานข้าวนี่ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ต่อไป ขอเปิดดู ก็มีแก้วให้นะ มีแก้วไวน์ด้วย อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะคะ ก็เป็น shower rain shower นะ มาดูตรงแก้วกับจานตรงนี้ก็แบบ เป็นแบบสไตล์แบบ homey โบราณเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กัน ก็จะเป็นไม้นะคะ ค่ะเราขึ้นมาดูที่ชั้นบนนะคะ ก็ มีห้องนอนอยู่นะ ห้องแรก ห้องนี้จะเป็นแบบ สีฟ้าๆนะคะ นะเดี๋ยวถ่ายให้ดูคือ นะจะเป็นแบบเตียงเนี้ยเหมือน 3.5 ฟุต 2 เตียงส่วนฝั่งนู้นเนี่ยจะมี 3 เตียงติดกันนะคะ ประตูเปิดได้แค่นี้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวแพนให้ดู นะเป็นแบบโบราณเลยทุกคนคลาสสิกมากนะมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะคะ นี่เป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะคะก็อันนี้ก็สีฟ้าอีกเช่นกันนะก็มี2เตียงติดกัน ส่วนห้องนอนห้องที่3นะคะ อันนี้เป็นสีแดง <laughs> คือผ้าปูแบบผ้าห่มอะไรเงี้ยเป็นสีแดงเนาะ ก็เป็นสไตล์แบบโบราณจริงๆอ่ะ ทุกคนได้แบบ ความเป็นแบบเหมือนเรามาอยู่ในที่ที่เขาใช้ชีวิตกันจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ นะ ห้องนี้ก็มีทีวีในห้องด้วย
ประมาณนี้เนาะจริงๆก็วิวสวย เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูตอนเช้าอีกทีนึง
ใช่ ค่ะ ก็คือได้บรรยากาศมากเหมือนเรามาใช้ชีวิตเป็นชาว Gosau จริงๆ บรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็จะแบบเป็นเนินเขาเนาะ แล้วก็มีแบบ เลี้ยงสัตว์เนาะ มีเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบเราอยู่แบบ local ที่นี่จริงๆอะนะคะ นะ ก็จะมีโซนของหมู่บ้านนะ อยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วก็มีที่ขึ้นไปบนเนินก็มีนะคะ นะ ก็จะเป็นเจ้าของของบ้านเราด้วยส่วนหนึ่งนะ ก็เขาก็น่ารักมากเลยนะ เราเพิ่งเคยเห็นบางทีเขาปลูกต้นไม้ใช่ไหมที่เอาไว้แบบเกาะตามรั้วบ้านนี้เขาเป็นต้นแอปเปิลนะคะ ดูสินะ ดกด้วย นะ ก็เป็นบรรยากาศที่ เราบอกว่าเหมือน ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์และอากาศที่เย็นสบายแล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมถึงวิวเนี่ยสวยงามมากนะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาพักแบบนี้บ้างก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เรายังอยู่ที่ Gosau นะคะ และด้านหลังก็คือบ้านที่เราพักเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆตรงหมู่บ้านเรานิดนึงนะคะ ก็คือดูบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ค่ะด้านหลังของเรานะคะก็จะมีโบสถ์อีแวนนะคะซึ่ง ก็จะมีทางให้เดินไปนะแต่ว่าเดี๋ยวตรงนึงก็จะมีอีกโบสถ์หนึ่งแล้วก็จะมีโบสถ์สีชมพูข้างบนนั้นอีกโบสถ์หนึ่งนะซึ่งเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าจุดคาวารี Gosau นะซึ่งถ่ายจากสะพานมาให้เห็นโบสถ์แล้วก็เห็นแบบหมู่บ้านนะคะนะเราก็จะเดินไปทางนู้นก่อนดีกว่า ค่ะแล้วเราก็เดินเข้ามาตรงทางเดินขึ้นโบสถ์สีชมพูนะคะก็เป็นทางแบบหินเดินเล็กๆนะแบบว่าเหมือนเดินคนเดียวอะไรประมาณนี้เดินไปเรื่อยๆก็จะขึ้นไปข้างบน ค่ะก็เดินมาถึงโบสถ์สีชมพูด้านบนแล้วนะคะจริงๆแล้วภายในโบสถ์เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะก็เป็นแบบโบสถ์เล็กๆนะแล้วก็ไม่ได้มีสถาปัตย์อะไรมากมายนะคะแต่ว่าวิวอลังการมากนะเพราะตรงนี้แบบเหมือนเป็นจุดสูงสุดของบริเวณนี้นะคะก็จะถ่ายเห็นแบบวิวพาโนรามานะรอบๆนะคะโดยที่ไม่ต้องขึ้นกระเช้าเสียตังค่าขึ้นไปนะก็ได้บรรยากาศนะ ดังนี้ เราจะค่อยๆเดินลงไปด้านล่างนะก็จะถ่ายวิดีโอลงไปด้วยนะเพราะว่าจะมีวิวที่เป็นแบบหมู่บ้านนะมีแบบ เหมือนสัตว์นะกำลังกินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแบบเป็นแบบ วิวแบบในฝันนิดนึงเนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในอีวานเคอริชนะคะก็เป็นโบสถ์แบบเรียบๆนะไม่ได้แบบตกแต่งฮารุฮาราอะไรมากนะคะก็เป็นแบบโบสถ์เล็กๆสำหรับคนในชุมชนนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจาก Gosau แล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาพักที่เมืองนี้นะ ก็เป็นแบบสไตล์แบบ เหมือนคนที่นี่local อยู่จริงนะ มันก็จะได้ความเงียบสงบมากกว่าที่ไปพักที่ Hallstatt นะ แต่ว่าก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ เราก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปจาก Gosau แล้วนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ลาไปด้วยภาพสวยๆของ Gosau บาย